สวัสดีจ้า มาเจอกันในช่องญิ๋งกาน พาแซ่บอีกแล้วนะคะ จ้า กานต์กะฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กานต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะ จ้า มื้อนี้กานต์พามากินในตำบักหุ่งนะคะ ใส่บักกอกนะคะ จ้า รอบดึกนะคะ เพิ่งกลับมาจากตลาดนะคะ หิวค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินหยังก็ได้แบบซื้อก็ได้ตำบักหุ่งกินนะคะ มื้อนี้พิเศษนะคะ มีไอ้ แมงสะดิ้ง แมงสะดิ้งอบกรอบสมุนไพรนะคะ เขาแบบแพ็คมาดีมากเลยนะคะ จ้ะ มาได้จ้ะ มากินนำกันเด้อบัดนี้ แกะกัน แกะเป็นแบบนี้ เทลงไป บ่มีอีหยังหลายนะคะ มีแบบจะกินส้มตำซื่อๆนะคะ ส้มตำกับข้าวปุ้นซื่อๆนะคะ กับขนมจีน มาจ้ะ ตำใส่บักกอกหอมๆเลยนะคะ อืม อร่อยมาก ผักบุ้งบานๆนะคะ ครับ อืม ผมกับอยากกินนะคะ ไม่รู้จะกินอะไร คิดอยาก อยากตำบักหุ่ง อร่อยมาก อืม ใส่บักกอกค่ะ อืม อุบลเริ่มหนาวแล้วนะคะ ลมพัดวีวีค่ะมัน อืม เผ็ดเนาะ ลูกยังมานอนนะคะ เนี่ยลูกมาหรอ ครับ
แม่อยู่ไหน
แม่อยู่นี่เหรอครับ
แม่อยู่
ต่อค่ะเมื่อกี้แสบตานะคะ อืม ค่ะ ตำใส่บักกอก หวานๆนะคะ ลูกไห่ค่ะเมื่อกี้น่ะ ลูกแอลนะคะ อืม อร่อยมาก ตำแบบบ้านๆนะคะ มาเลยจ้ามากิน ส้มตำตำบักหุ่งรอบดึกนำกันนะคะ อืม อร่อยมาก ผักบุ้ง ผักบุ้งแบบบ้านๆเฮานะคะ เพิ่มอย่างก็ผักบุ้งสายบ่ แต่ล้างดีอยู่นะคะ แซ่แซ่หั่น อืม อร่อยมาก สมอยากค่ะ ชิดีใส่ตามันคือแสบตา กินอิหยังก็บ่แซ่บเท่า ตำบักหุ่งเด้อ อืม มะเขือ มะเขือก็อ่อนดีดีค่ะ อืม ส้มผักก็คั้นเองนะคะเนี่ย คั้นใส่อัน น้ำมะพร้าวนะคะ ครับ อืม เผ็ดอ่ะ มันเกิด ลูกอาละวาด ให้ค่ะ เผ็ด เผ็ดมาก อืม อร่อยมาก แซ่บ จ้า กานก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ กานฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของกานแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ